บทที่54เทพกาหลง 4 ทุ่มตรง เด็กชายแดงกับเด็กชายขาวออกจากกุฏิเพื่อไปรับชีชบาตามที่นัดหมายกันไว้ เปิดประตูอย่างเบามือที่สุดด้วยเกรงท่านพระครูจะได้ยิน5 นาทีให้หลังก็มาเคาะประตูห้อง พี่ชีครับ หลวงพ่อให้มาตามไปพบ แฝดผู้พี่ตะโกนเข้าไป แม่ชีเขียวกับแม่ชีเจียนกำลังจะเคลิ้มหลับ ก็เลยต้องมีอันต้องตื่น ชีชบาลุกขึ้นเดินไปที่ประตูแซงถามออกไปว่าเสียงใครน่ะ มาทำไมดึกดื่นป่านนี้ ผมแดงกับขาวไงครับที่พี่สั่งให้มารับ เด็กชายขาวตอบพาซื่อ ชีสาวรีบเปิดประตูออกไปกระซิบกระซาบกับเด็กชาย อย่าพูดอย่างนั้น เดี๋ยวความลับแตก และพูดด้วยเสียงปกติว่าหลวงพ่อให้มาตามพี่หรือ ครับท่านให้ไปเดี๋ยวนี้ เด็กชายแดงตอบ ออกเคืองเคืองน้องชายที่พูดจาไม่ระมัดระวัง งั้นก็รีบไปกันเถอะ แม่ชีจ้าหลวงพ่อให้แดงกับขาวมาตามฉันไปพบ ประเดี๋ยวฉันจะมานะจ๊ะ ชีชบาหันไปบอกแม่ชีที่นอนอยู่ในห้อง ทันทีที่คนทั้งสามเดินลงบันไดไป เทพกาหลงก็มาปรากฏตัว บอกชีทั้งสองคนว่ารีบไปช่วยหลวงพ่อเร็วเข้า ชีชบาก่อเรื่องอีกแล้ว ก่อเรื่องอะไรหรือ แม่ชีเขียวถาม ส่วนแม่ชีเจียนลุกขึ้นไปเปิดไฟ เอาเถอะเดี๋ยวก็รู้เองขืนบอกตอนนี้ไม่ทันการแน่ ทำไมแม่กาหลง ไม่ไปเรียนท่านด้วยตัวเองล่ะ แม่ชีเขียวกังขา ฉันเป็นผู้หญิงขืนเข้าไปในยามวิกาลก็ถูกตำหนิแย่ คือคำตอบ จริงสินะหลวงพ่อท่านเคร่งยังกะอะไร แม่ชีเจียนงั้นเรารีบไปกันเดี๋ยวนี้แหละ ต้องไปปลุกชีอีก5 คนด้วยหรือเปล่า แม่ชีเจียนถามเทพกาหลง อย่าเลยจ้ะประเดี๋ยวจะเอิกกระเริกไป รีบแต่งตัวเถอะ แม่ชีทั้งสองจึงแต่งกายใหม่ให้เรียบร้อย แล้วจึงพากันเดินไปยังกุฏิท่านพระครู ยังไม่ทันถึง แม่ชีเขียวก็สะดุ้งก้อนหินล้มลงในท่าตะคุบกบ อ้าวพี่เขียวเป็นไงบ้างลุกไหวไหม แม่ชีเจียนถามอย่างเป็นห่วง แหมยิ่งรีบก็ยิ่งช้า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ ชีวัย70 เศษบ่นขณะที่พยายามจะลุกขึ้น หากน้ำหนักตัวเกินพิกัดทำให้ลุกไม่ไหว ช่วยฉุดหน่อย พูดพลางส่งมือให้อีกฝ่ายหนึ่ง แม่ชีเจียนช่วยฉุด หากคนล้มก็ยังลุกไม่ขึ้น เทพกาหลงจึงติดตามมาดูเหตุการณ์ จึงต้องปรากฏกายและช่วยฉุดอีกแรงหนึ่ง รีบไปเร็วๆเข้า ป่านนี้ชีชบาเล่นงานหลวงพ่อแย่แล้วมั้ง หล่อนบอกแม่ชีทั้งสอง เมื่อเข้าไปในกุฏิแล้ว ชีสาวก็สั่งเด็กชายฝาแฝดให้ปิดประตูลงกลอน จากนั้นก็ให้พากันไปนอนเสีย แล้วใครจะไปส่งพี่ชีล่ะครับ เด็กชายขาวถามอย่างเป็นห่วง ไม่ต้องมีคนไปส่งหรอก พี่กลับเองได้ เพราะกว่าจะได้กลับก็คงรุ่งเช้า นั่นแหละ หล่อนพูดมีเลศใน เด็กคู่แฝดมองตากันหากไม่กล้าพูดอะไร ชีชบาเปิดประตู ตรงทางที่จะขึ้นไปห้องท่านพระครู เมื่อเข้าไปแล้วก็ลงกลอนอย่างเรียบร้อย แล้วจึงค่อยๆย่องขึ้นบันไดไปอย่างเงียบกริบ ดุจเดียวกับนักย่องเบา เมื่อย่องพ้นหัวบันไดขึ้นมาเห็นท่านพระครูกำลังเขียนหนังสือ ในอิริยาบถนั่งพับเพียบ หันหลังให้บันได ข้างหน้ามีตั่งไม้เตี้ยๆสำหรับรองเขียน อากาศร้อนอบอ้าว หากท่านก็นุ่งห่มผ้าสามผืนครบ ไม่ได้นุ่งสบงเพียงผืนเดียวอย่างที่หล่อนคาดคิด ชีสาวรู้แก่ใจดีว่า การที่หล่อนเข้ามาบวชในวัดนี้ และป้วนเปี้ยนอยู่แถวกุฏิท่านสมภาร ก็เพื่อจะให้ญาติโยมเข้าใจผิดว่าหล่อนมีอะไรอะไรกับท่าน ขณะที่คิดเพลินอยู่ ท่านพระครูหันมาพบเข้าพอดี ชีชบาจะตัดสินใจโผเข้าหา แต่ท่านหลบทัน หล่อนจึงเสียหลักหน้าขมำไปค้างอยู่บนตั่ง ลูกคางกระทบตั่ง เสียงดังกึก อะไรกันนี่ เธอกำลังจะทำชั่วลามกอย่างนั้นหรือ ท่านลุกขึ้นยืนและพร้อมที่จะเลี่ยงหลบหากหล่อนจู่โจมเข้ามาอีก หลวงพ่ออย่าหนีให้ยากซะเลย ยังไงยังไงก็ไม่มีวันพ้นมือหนูไปได้หรอก หล่อนว่าทั้งที่รู้สึกเจ็บคาง น้ำตาแทบร่วงเหมือนสัชาติหนึ่งเถอะ คนอย่างฉันไม่มีวันยอมแพ้คนชั่วช้าอย่างเธอ ให้ฉันตายซะยังดีกว่า ไม่ถึงกับตายหรอกจ้าหลวงพ่อจ๋า แค่เสียชื่อเสียงเท่านั้นเอง เอาอย่างนี้นะ พูดกันแต่ปากหลวงพ่อคงไม่เข้าใจ เดี๋ยวหนูจะให้หลวงพ่อดูของดี ว่าแล้วหล่อนก็ถอดเสื้อผ้าชั้นนอกออก ขณะที่กำลังถอดเสื้อชั้นใน แม่ชีเขียวกับแม่ชีเจียนก็ขึ้นมาพอดี เทพกาหลงทำหน้าที่เปิดประตู ทั้งด้านในด้านนอก ครั้นเห็นว่าถูกขัดจังหวะชีชบาผู้มีไหวพริบ ในทางก่อกรรมทำชั่วก็กรีดร้องขึ้น ช่วยด้วยช่วยด้วย สมภารปล้ำหนู ท่านพระครูรู้สึกสมเพชผู้หญิงตรงหน้า ทั้งสมเพช ทั้งสงสารที่หล่อนจะต้องรับผลของเวรที่ทำกรรมที่ก่อ จึงได้แต่ส่ายหน้าไปมาช้าๆหลวงพ่อจ๊ะฉันกับแม่เจียนมาช่วย แม่ชีเขียวพูดพลางก้มลงกราบ3 ครั้ง แม่ชีเจียนก็ทำอย่างเดียวกัน ใครไปบอกล่ะ เจ้าขาวกับเจ้าแดงหรือ ท่านพระครูถาม ไม่ใช่จ้ะเทพกาหลงเขาบอก แม่ชีเจียนตอบ ป้าเข้าใจสร้างเรื่องดีนะ แต่คิดหรือว่าฉันจะเชื่อ ชีชบา ว่าคนสูงวัยกว่า แล้วใครเปิดประตูให้ล่ะ คราวนี้หล่อนอยากรู้ ในเมื่อหล่อนสั่งให้เด็กคู่แฝดใส่กรอนประตูด้านนอก ส่วนประตูด้านในหล่อนจัดการด้วยตัวเอง และเหตุไฉนชีสองคนจึงเข้ามาได้ เทวดาเปิดให้ แม่ชีเจียนตอบโดยไม่ได้มุสา แล้วรายงานท่านพระครูว่าเทพกาหลงบอกฉัน กับแม่ชีเขียวว่าชีชบาก่อเรื่อง ให้เราสองคนรีบมาช่วยหลวงพ่อ และทำไมเขาถึงไม่มาบอกเองล่ะ ท่านพระครูถามทั้งที่ยังยืนอยู่ ครั้นจะนั่งก็กลัวว่าชีชบาจะทำอะไรแผลงๆอีก ส่วนคนต้นเหตุรีบใส่เสื้อแสงเพราะแผนการล้มเหลวเสียแล้ว เขาบอกกลัวหลวงพ่อจะตำหนิจ้ะ เขาเป็นผู้หญิงไม่กล้าเข้ามาในยามวิกาล แม่ชีเขียวเป็นคนตอบ ขนาดเขาเป็นเทวดายังรู้จักอาย มนุษย์เสียอีกที่ไม่มียางอาย ก่อกรรมทำชั่วไม่เว้นแม้แต่กับพระเจ้า แม่ชีเจียนตั้งใจว่าชีชบา ฉันต้องกราบขอโทษหลวงพ่อด้วยที่บกพร่องต่อหน้าที่ ความจริงฉันควรจะดูแลชีชบาไม่ให้มาก่อเรื่องเดือดร้อนขึ้นที่วัดนี้ เป็นความผิดของฉันเองจ้ะ ฉันนึกไม่ถึงว่าผู้หญิงหน้าตาดีๆจะกล้าทำความชั่ว นึกไม่ถึงจริงๆ นี่อย่ามาว่าฉันนะ ฉันจะดีจะชั่วก็ไม่หนักกระบาลใคร ชีชบาเถียง ถ้าเธอไปทำชั่วที่อื่นคงไม่หนักกระบาลใคร แต่นี่มาทำชั่วในวัด มาหนักกระบาลฉัน ฉันยอมไม่ได้ กลับไปสำนักชีเดี๋ยวนี้ ฉันไม่เกรงใจเธออีกต่อไป พรุ่งนี้ไปหาที่อยู่ใหม่ วัดนี้ไม่ต้อนรับคนชั่วๆอย่างเธอ แม่ชีเจียนพูดอย่างพยายามจะระงับความโกรธ เรื่องอะไรมาไล่ฉัน ป้าเป็นสมภารวัดนี้หรือไง ขนาดสมภารยังไม่กล้าไล่เลย จริงไหมจ้าหลวงพ่อ หล่อนหันไปพูดเสียงอ่อนเสียงหวานกับท่านพระครู ไม่รู้สึกเสียใจแม้สักนิดต่อความผิดที่ได้ทำลงไป ฉันไม่ไล่เธอหรอก แต่ฉันจะเชิญให้ออกไปจากกุฏิฉัน แล้วพรุ่งนี้เชิญไปหาวัดใหม่อยู่ ในฐานะสมภารฉันไม่อนุญาตให้เธออยู่วัดนี้อีกต่อไป ท่านพระครูพูดเสียงหนักแน่น คิดดูให้ดีนะจ้าหลวงพ่อจ๋า ถ้าจะไล่หนูออกไป ไม่กลัวหนูเอาเรื่องไปโพลธนาหรือ ลองคิดใหม่อีกทีสิ ชีสาวพูดอย่างเป็นต่อ ก็แล้วแต่เธอ จะเอาฉันไปโพลธนายังไงก็ตามใจ ถ้าหากว่าหลวงพ่อจ่ายมาสัก10 ช่าง หนูก็จะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ หล่อนตั้งเงื่อนไข แต่ถึงท่านพระครูจะจ่ายให้หล่อนจริง หล่อนก็จะไม่ทำตามที่พูดด้วยหวังจะรับเงินทั้งสองฝ่าย อย่าว่าแต่10 ช่างเลย สตางค์เดียวฉันก็ไม่จ่าย เอาละกลับไปได้แล้ว ฉันจะทำงาน และฉันจะขอบอกกับเธอว่าฉันอโหสิกรรมให้เธอ ไม่ว่าเธอจะใส่ร้ายป้ายสีฉันให้เสียหายยังไง ฉันก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองเธอ ไปบอกคนที่เขาจ้างเธอด้วยว่าสมภารวัดป่ามะม่วงไม่โกรธ ไม่อาฆาตแค้นเคือง และขอเอาใจช่วยให้พวกเขาเกิดปัญญา รู้จักผิดชอบชั่วดี จะได้เลิกก่อกรรมทำชั่ว ทั้งตัวเธอด้วย เอาละไปได้แล้ว ไปสิ อย่าให้บาปมากกว่านี้เลย แม่ชีเจียนเตือน ถ้าฉันไป ป้าจะทำอะไรฉันไม่ทราบ ชีสาวดื้อแพ่ง ทำยังไงดีล่ะจ๊ะหลวงพ่อ ฉันว่าแม่คนนี้คงไม่ชอบพูดดีๆมั้ง เรียกเทพกาหลงมาจัดการดีไหมพี่เขียว แม่ชีเจียนขอความเห็น อย่าเลยเรื่องของมนุษย์ ต้องให้มนุษย์จัดการกันเอง อย่าให้เทพเทวดาต้องมาเดือดร้อนด้วยเลย เกรงใจเขา ท่านพระครูตอบ และรู้ว่าเทพกาหลงจะต้องได้ยินที่ท่านพูด แม้หล่อนไม่ได้ปรากฏกายให้เห็น แต่ท่านก็เห็นว่าหล่อนคอยสังเกตการอยู่ เด็กชายฝาแฝดมิได้เข้าไปนอนตามที่ชีสบาสั่ง ด้วยเกิดเคลือบแคลงสงสัย ในการกระทำของชีสาว ครั้นได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาที่กุฏิและขึ้นไปข้างบน ตามด้วยเสียงร้องของชีสาว เขาทั้งสองก็ทำอะไรไม่ถูก จะขึ้นไปสมทบก็กลัวท่านพระครูจะทำโทษ จึงได้แต่นั่งอกสั่นขวัญแขวนรอดูเหตุการณ์อยู่ในห้อง หญิงสาวผู้หนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าท่านพระครูเรียกหา เด็กรุ่นหนุ่มทั้งสองจึงพากันเดินคอตกขึ้นบันไดไป นั่งก้มหน้ารอฟังคำสั่ง ทันทีที่เห็นหน้าเด็กชายแม่ชีเจียนก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดว่า เด็กทั้งสองต้องถูกชีชบาหลอกให้ร่วมมือด้วย ได้ยินแว่วๆเมื่อครู่ว่า พี่ชีสั่งมาให้มารับ คงต้องรู้กันเป็นแน่ เด็กเนรคุณเองรู้ไหมว่าทำอะไรลงไป ถ้าข้ารู้ว่าเองจะโตมาทำความชั่วช้าลามกอย่างเนี้ย ข้าจะไม่ให้เองได้มีโอกาสได้โต จะเอาขี้เถ้ายัดปากเสียตั้งแต่ตอนนั้น แม่ชีผู้เคยเลี้ยงดูฝาแฝดมากับมือ พูดอย่างแค้นเคืองเพราะกำหนดโกรธหนอไม่ทัน ก็ชีเขาบอกจะพาผมกับน้องไปหาแม่เขารู้จักแม่ผม เด็กชายแดงสารภาพ แม้จะโง่เขลาเบาปัญญาอย่างไร ก็รู้ในบัดนี้ว่าถูกชีตัวร้ายหลอกใช้เสียแล้ว ก็ข้าเลี้ยงเองมาตั้ง10 กว่าปียังไม่รู้จักพ่อแม่เอง แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมถึงเชื่อเขาง่ายนักล่ะ ท่านพระครูตำหนิ ผมกับน้องผิดไปแล้วครับ หลวงพ่อกับแม่ชีลงโทษประการใดก็ตามแต่ แฝดผู้พี่สารภาพ โดยไม่ยอมมองหน้าชีสาวผู้เป็นต้นเหตุแห่งความเดือดร้อนทั้งปวง ท่านพระครูจึงพูดว่า ดีแล้วที่ยอมรับผิด งั้นก็รีบพาลูกพี่ของเองออกไปจากกุฏิข้าโดยเร็วที่สุด สั่งเสียงเฉียบขาด ไม่ไป ฉันจะนอนตรงนี้ ชีสบาแผดเสียงแหวกขึ้น ชีลงไปเดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้นจะมาว่าผมกับน้องใจร้ายไม่ได้นะ ชีทำหลวงพ่อผมแบบนี้ผมยอมไม่ได้ เด็กรุ่นหนุ่มพูดเสียงกร้าว จ้องหน้าชีสาวอย่างจะเอาเรื่อง ไม่เรียกพ่งเรียกพี่แล้ว ถ้าฉันไม่ไปแกจะทำอะไรฉัน ชีสาวแข็งใจถามเมื่อเห็นท่าทางเอาจริงเอาจังของอีกฝ่าย เดี๋ยวก็รู้ ขาวเราช่วยกันลากชีตัวแสบไปจากกุฏิหลวงพ่อเถอะ เขาบอกน้องชาย แล้วเด็กทั้งสองก็ตรงเข้าไปจับแขนชีไว้คนละข้างเตรียมจะลากดังที่ปากว่า ปล่อยกูนะ ไอเด็กไม่มีพ่อแม่ ชีชบาตะคอกพลางสะบัดแขน หากเด็กชายทั้งสองจับไว้แน่นจนหล่อนรู้สึกเจ็บ จะเดินไปดีๆหรือจะให้ลากลงไป เด็กชายแดงถามเสียงดุ หญิงสาวในชุดของผู้ทรงศีลจึงหันไปเล่นงานท่านพระครูแทน ฉันจะไปแจ้งตำรวจว่าท่านให้คนของท่านมาทำร้ายร่างกายฉัน ท่านต้องติดคุก หล่อนเลิกแทนตัวเองว่าหนู งั้นก็ไปแจ้งเดี๋ยวนี้เลย เองสองคนตามไปเป็นพยานให้เขาด้วยก็แล้วกัน ท่านพูดประชดคู่แฝด แต่เด็กทั้งสองปัญญาน้อยด้อยความรู้จึงฟังไม่เข้าใจ เด็กชายขาวสบตาพี่ชายแล้วบอกชีชบาว่าไปสิไปแจ้งความเดี๋ยวนี้ ผมจะตามไปเป็นพยานให้ ไอเด็กโง่ โง่เสียยิ่งกว่าควาย ชีสาวชี้หน้าด่า มึงฟังไม่ออกหรือว่าท่านพูดประชด โง่อย่างนี้เล่าถึงได้ถูกหลอกใช้ คนที่คิดว่าตัวเองฉลาดกลับพูดสิ่งที่ไม่ฉลาดออกมา ดีถูกเขาด่าเสียบ้างก็ดีเผื่อปัญญาจะเกิด แม่ชีเขียวผู้ซึ่งนั่งดูเหตุการณ์มานาน ถือโอกาสว่าเด็กชายฝาแฝด เด็กรุ่นหนุ่มจึงช่วยกันลากชีสาวถูลู่ถูกังมาถึงหัวบันได ชีชบากลัวตกจึงตะคอกว่า ปล่อยได้แล้วกูจะลงไปเอง เมื่อเด็กชายปล่อยหล่อนก็ลุกขึ้นเดินลงส้นตึงๆด้วยท่าทางสะบัดสะบิ้ง ไปนั่งรอแม่ชีสองคนอยู่ตรงเชิงบันได ไม่กล้ากลับสำนักชีแต่ผู้เดียวด้วยกลัวเทพกาหลงจะลงโทษ คนคงเอาไปโจษจันกันทั่วเมืองเชียวละแม่ชี ท่านพระครูพูดปลงๆหลังจากนั่งลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไร หลวงพ่อทำแต่ความดียังไม่วายถูกกลั่นแกล้ง ฉันว่าเรื่องจะต้องรู้ไปถึงเจ้าคณะจังหวัดแน่เลย และหลวงพ่อจะถูกจับสึกไหมจ๊ะเนี่ย แม่ชีเจียนถามอย่างเป็นห่วง ถูกแน่นอนถ้าแม่ชีสองคนร่วมมือกับชีชบาและช่วยกันกล่าวหาอาตมา โดยมีเจ้าแดงกับเจ้าขาวเป็นพยานเท็จให้ ท่านต้องการตรวจสอบคนทั้งสี่ว่ามีจิตโลภะมากน้อยเพียงใด ส่วนคนที่ห้าซึ่งนั่งอยู่ตรงเชิงบันไดนั้น ไม่ต้องตรวจสอบก็รู้อยู่เต็มอก ฉันจะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไร แม่ชีเขียวว่า เพื่อเงินนะสิ สมมุติว่ามีคนเขาจ้างโยม20 ช่าง โอ้ยไม่เอาหรอกจ้ะ ถึงจะให้100 ช่าง1,000 ช่างฉันก็ไม่เอา มันไม่คุ้มกับการที่ต้องไปตกนรกหมกไหม ชีสูงอายุปฏิเสธเสียงลั่น แล้วแม่ชีเจียนล่ะ เกิดเขาจ้าง100 ช่างจะเอาไหม ไม่เอาจ้ะ ที่ฉันมาบวชเป็นชีก็เพื่อจะขัดเกลากิเลส แล้วเรื่องอะไรจะมาเพิ่มกิเลส เงินทองไม่ได้มีความหมายสำหรับฉันหรอกจ้ะ แล้วอะไรมีความหมายล่ะ ท่านถามยิ้มยิ้ม คำตอบของแม่ชีทำให้อารมณ์ดีขึ้นเป็นกอง มรรคผลนิพพานจ้ะ ฉันต้องการได้มรรคผลนิพพาน โอ้โห หวังสูงเหลือเกิน ขออนุโมทนาให้สมหวังนะ ท่านอวยชัยให้พร แล้วจึงถามเด็กชายคู่แฝด เอ็งสองคนว่ายังไง เกิดลูกพี่เองเขาจ้างให้เป็นพยานเท็จ เอ็งจะเอาไหม สองคนพี่น้องมองตากัน น้องชายพยักหน้าให้พี่ชายเป็นผู้ตอบ คงจะยอมรับในความไม่ฉลาดของตัวเอง เด็กชายแดงจึงตอบเสียงอ่อยๆว่า ไม่เอาหรอกครับ ถ้าผมเอาก็จะบาปเป็นสองเท่า เพราะเท่ากับผมเนรคุณต่อหลวงพ่อด้วย พูดเท็จด้วย ถึงแม้จะอยากได้เงิน แต่ผมก็กลัวบาปมากกว่า พูดอย่างนี้มันค่อยฟังขึ้นหน่อย ไม่เสียแรงที่เองสองคนเติบโตมาในวัด ถ้าไม่รู้บาปบุญคุณโทษเอาเสียเลยก็ไม่น่าจะให้อยู่วัดอีกต่อไป ท่านพระครูพอใจกับคำตอบ แต่ฉันจะเอาเงิน บุญซื้อข้าวกินไม่ได้ ซื้อทองใส่ก็ไม่ได้ ส่วนเงินซื้อได้ ชีชบาตะโกนขึ้นมาจากเชิงบันได หุบปากเธอ ท่านไม่ได้ถามเธอ แม่ชีเจียนส่งเสียงลงไป แล้วจึงพูดกับท่านพระครูว่า ฉันกับพี่เขียวเห็นจะต้องลา รบกวนท่านมานานแล้ว นิมนต์ท่านเขียนหนังสือต่อเถอะ ฉันรับรองว่าจะไม่ให้ชีชบามาก่อเรื่อง ให้หลวงพ่อเดือดร้อนอีก ถ้าไม่เชื่อไม่ฟังเห็นจะต้องจับล่ามโซ่ ให้เหมือนหมูเหมือนหมาเลย อย่าทำอย่างนั้น มันดูโหดร้ายเกินไป ท่านพระครูติง แล้วบอกเด็กชายแดงว่า ลงไปส่งแม่ชี แล้วปิดประตูลงกรอนให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้ขึ้นมาบนนี้ เรายังจะมีเรื่องต้องสะสางกันอีก เด็กชายลุกขึ้นไปจัดการตามที่ท่านสมภารสั่ง แล้วจึงขึ้นมานั่งคอตกอยู่ข้างๆน้องชาย ท่านพระครูลงไปส่งน้ำ แล้วครองผ้าสามผืนอย่างเรียบร้อย จากนั้นจึงมานั่งที่เดิม พูดกับเด็กชายคู่แฝดว่า เองสองคนเห็นแล้วใช่ไหม เห็นความยุ่งยากที่เกิดจากความโง่เขลาเบาปัญญาของพวกเองหรือยัง ไม่จบแค่นี้หรอกนะ เดี๋ยวข่าวร้ายต่างๆนานาที่เกี่ยวกับตัวข้า ก็จะตามมาเป็นกระชุกกระชุกเลยไม่เชื่อคอยดู หลวงพ่อไม่ได้นัดให้เข้ามาหาหรอครับ เด็กชายแดงถามตรงๆ ถึงจะถูกดุก็ต้องยอม มิฉะนั้นก็จะไม่หายข้องใจ เอ็งเคยเห็นข้าอนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นมาอย่างนั้นหรือ เอ็งคิดว่าข้าจะทรยศต่อเพศบรรพชิตของข้าหรือ ถามเสียงกร้าว ไม่เคยเห็นครับ และผมก็ไม่คิดว่าหลวงพ่อจะทำเช่นนั้น ต้องโทษชีชบานั่นแหละ ที่มาหลอกลวงผมกับน้อง เขาโยนความผิดให้ชีสาว จะไปโทษเขาทั้งหมดก็ไม่ถูกหรอก ต้องโทษตัวเองด้วย ถ้าเองมีไหวพริบ ก็จะต้องไม่ถูกเขาหลอกใช้ จะไม่ตกเป็นเครื่องมือของเขา ครับผมยอมรับผิด และจะไม่ทำอีก เท่านั้นไม่พอหรอก ตราบใดที่เองยังไม่เกิดปัญญา เองก็จะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และผมจะทำยังไงให้เกิดปัญญาล่ะครับหลวงพ่อ ก็ทำกรรมฐานเข้าสิ ไม่ใช่มานั่งกินนอนกินไปวันๆ อย่างที่เป็นอยู่ ถ้าเองทำกรรมฐานมากๆ จนเกิดปัญญาขึ้น เองก็จะไม่ถูกใครเขาหลอกใช้ในทางที่ผิด เข้าใจไหม เข้าใจครับ เด็กชายตอบเสียงอ่อย เขานึกท้อใจ ที่จะทำกรรมฐาน เพราะมันน่าเบื่อและไม่สนุกเลยสักนิด ท่านพระครูรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ จึงพูดขัดขึ้นว่า ถ้าเองรักสนุกก็จะทุกข์ถนัด จำไว้ ชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อเสวยความสุข แต่เกิดมาเพื่อสร้างความดี ท่านมองหน้าเด็กชายขาวแล้วถามว่า เองล่ะ มีอะไรข้องใจสงสัยก็ว่ามา มีครับหลวงพ่อ แต่ผมกลัวหลวงพ่อดุ ถ้าถาม เอาเถอะข้าไม่ดุเอง มีอะไรพูดมา แฝดน้องรวบรวมความกล้าแล้วจึงถาม ผมได้ยินชีชบาร้องให้เขาช่วย หลวงพ่อหลวงพ่อจะปล้ำเขา เองเชื่อเขาหรือ ก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกครับ ผมจึงถามหลวงพ่อ เอ็งคิดว่าข้าจะทำชั่วช้าลามกอย่างนั้นเชียวหรือ ไม่คิดครับ แต่ทำไมเขาร้องอย่างนั้น เพราะแผนการเขาล้มเหลวนะสิ ไอ้ที่เขาร้องว่าข้าปล้ำน่ะ จริงๆแล้ว เขาจะปล้ำข้า แต่เทวดาช่วยเอาไว้ ไม่งั้นข้าก็คงมีราคีแน่ เกิดสีกามาถูกเนื้อต้องตัวข้า คงไม่สบายใจไปตลอดชีวิตเชียวละ ทำไมล่ะครับ ผมยังชอบเลย เวลาเข้ามากอดมันอบอุ่นดีพี่ลึก เด็กชายรุ่มหนุ่มว่า เลยถูกพี่ชายสะกิดขา เพราะข้าประพฤติพรหมจรรย์นะสิ สตรีเป็นศัตรูของพรหมจรรย์ แต่ถึงข้าจะไม่ประพฤติพรหมจรรย์ข้าก็ไม่ชอบผู้หญิงอยู่ดี เอ็งอย่าพูดไปนะ พวกผู้หญิงน่ะมายาสาไถเยอะ โบราณเขาบอกว่าผู้หญิงมีมายาร้อยเล่มเกวียนเชียวละเอ็งเอ้ย สรุปว่าหลวงพ่อไม่ได้ปล้ำชี แต่ชีจะปล้ำหลวงพ่อ อย่างนั้นใช่ไหมครับ เด็กชายขาวยังติดใจสงสัย ใช่สิ แม้เอ็งนี่ปัญญานิ่มจัง เอาละ ที่ข้าพูดกับเอ็งสองคนก็เพื่อจะบอกว่าต่อไปนี้ ชีชบาจะเอาไปเที่ยวโพนธนาว่าข้าปล้ำเขา ถ้าเกิดมีคนมาถามเอ็งสองคน ก็เล่าไปตามความจริงก็แล้วกัน ไม่ต้องพูดเข้าข้างข้า ขอให้พูดความจริงก็พอแล้ว เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วครับ ผมได้ฟังความจริงจากปากหลวงพ่ออย่างนี้ ผมก็หายข้องใจ และผมจะพูดความจริงครับ แฝดน้องพูดอย่างหนักแน่น ผมก็เหมือนกันครับ แฝดพี่เอ่ยขึ้นบ้าง ดีแล้ว แต่ถึงเองจะพูดความจริง พวกเขาที่เกลียดข้าก็จ้องเล่นงานข้า เขาไม่เชื่อหรอก ยังไงยังไง งานนี้ข้าเสียหายหลายแสน ท่านพระครูพูดปลงๆ แล้วรำพึงว่า ข้าพเจ้ายินดีชดใช้กรรม ขอให้พวกท่าน ซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด